ความประพฤติสองอย่างเฮ็ดให้ไปอบาย โยจะอพรัมมจารี บรัมมจาริปพิญโย คนที่บ่ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ยืนยันว่าประพฤติพรหมจรรย์ โยจะปริปุณณังปริสุทธัง บรมจริยังจรันตังอมูระเกนะ ปรมจริเยนะ อนุทังเสติ คนที่ชอบโจทย์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ด้วยอพรหมจรรย์อันบ่มีมูล ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า คนสองจำพวกนี้ จะเกิดในอบาย จะเกิดในนรก เพราะบ่ละความประพฤติชั่ว อาปายิกา เนรยิกา อดัมปหายะคือ ผู้แรกหมายถึงผู้บ่มีศีล แต่เฮ็ดให้ผู้อื่นเข้าใจว่าเจ้าของมีศีล และประพฤติพรหมจรรย์ เรียกผู้นั้นว่าอพรหมจารี ผู้ที่สองคือ คนที่รู้อยู่ว่ามีความประพฤติบ่ด่างพร้อย บ่มีอุปกิเลสบริสุทธิ์ แต่ยังตามกำจัดรุกรานโจทย์ หรือด่าท่านผู้นั้นว่าเป็นปรชิก อบายหมายถึง ที่ปราศจากความสุขความเจริญได้แก่นรกเดรัจฉานเปรต และอสุรกาย คือปราศจากบุญ ซึ่งเป็นเหตุแห่งสวรรค์และนิพพาน บ่มีมูลคือ บ่ได้เห็น บ่ได้ยิน บ่ได้สงสัย กล่าวเท็จว่าผู้นั้น ทำปรชิก ภิกษุเฮ็ดชั่ว ก็ตกนรกเหมือนคฤหัสถ์ กาสาวะกันถาบะหโว ปาปะธัมมาอสัญญตา ปาปาปาเปหิกัมเมหิ ยุระยันเต อุปปัชเร ภิกษุสัว จำนวนหลายมีผ้ากาสาวะพันที่คอ มีธรรมเลวทราม บ่สำรวม ย่อมตกนรกเพราะบาปกรรมทั้งหลาย ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงแสดงคนสองจำพวกที่จะเกิดในอบาย จากนั้นตรัสสรุปด้วยภาษิตนี้เป็นต้น ผ้าที่ชื่อว่ากาสาวะ เพราะย้อมด้วยรสฝาด จากเปลือกไม้เป็นต้น พันที่ข้อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นภิกษุ ทำเลวทรามเช่น มุสาวาท และบ่สำรวมทางกายเป็นต้น ย่อมเสวยทุกข์ใหญ่ในนรกเช่น ร่างกายและสังฆาติเป็นต้น ถูกไฟไหม้ สี่กับห้ามีมาประจำโลก คันขาดของหมู่นี้มีแล้วก็เล่าศูนย์ สี่บ่จูนกับห้าคือกันกับของป่า ห้าบ่จูนสี่ไว้ก็คือด้ามดังกัน ความหมาย สี่กับห้ามีมาประจำโลก ถ้าขาดสองสิ่งนี้ชีวิตก็สูญสิ้นไป สี่บ่จุนเจือห้าก็เหมือนกับของป่า ห้าบ่จุนเจือสี่ก็เช่นเช่นเดียวกัน คำอธิบาย ชีวิตที่สมบูรณ์ ก็จะต้องประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า ซึ่งต้องจุนเจืออาศัยกันและกัน หากปราศจากเสียจากการจุนเจือพึ่งพาอาศัยกันแล้ว ชีวิตก็เป็นอันสิ้นสุดลงไป บ่มีความหมาย นั่นคือความสูญสิ้นไปแห่งชีวิต ความตายนี่แขนข้อทุกบาทยังไผก็แขนอ่อนตอนเสมอด้ามดังเดียว ความหมายความตายติดตามเหมือนเงาตามโต บ่มีผู้ใดหลุดพ้น